สวัสดีครับตอนเช้าๆพี่น้องโอ้ย พามาเก็บคูตะข่ายครับ ใส่เอาไว้เมื่อตอนเย็นแหละ โอ้ยจะมี อะไร โอ้โหเราดูไป เงียบยิบยิบ ได้ก็เอาไม่ได้ ก็ไม่เอา บรรยากาศช่วงเช้าดี ครับเก็บเลย คลิป เงียบแท้พี่น้อง ปลาเลยบ่ ตัวนี้ เบาหวิวเลย เมื่อคืนมันมีปลาแลน นี่อยู่ครับพี่น้อง รถเฮลครับ ปลานกเขา เอา รถเฮล เมื่อคืน ก็ยังดี <laughs> ยังมีตัว ครับ ตัวเฮล ปลาอื่นก็ปลาลงปลาหลาด ตะเพียนปลา อากาศยังเย็นอยู่ครับพี่น้อง ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ มันกับฝนจะตกอะ อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลย เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน ตามสภาพ ธรรมชาติ ต้องทำใจครับ ต้องปรับตัวกันไปอยู่ให้ได้ ตัวเดียวสันติ เมื่อคืน หมดคืนหมดคืน เงียบกริบ ไม่มีเลยจ้ะ มีปลาเดินเลย มีปลาผ่านเลยครับเงียบกริบเลยพี่น้อง มีทางใดเมื่อจ้ะ ตื่นไปแล้วลึกไปแล้ว เงียบกริบ ทึกไม่ ดีขนาด อยู่ใส่เมื่อตา <coughs> เป็นน้ำมือเป็นน้ำมอง คนหาเยอะทุกวันครับ ไม่เหมือนแต่ก่อน คนจะหาน้อย วันนี้ เราอยากกินก็ลงแป๊บหนึ่ง ได้กินปลา นะครับ อุปกรณ์ การหามีทุกอย่าง การหาก็แตกต่างกันไป นะครับ สายการหาก็ มองตีมองห่างบ้าง ตัวเดียวครับพี่น้อง หัวแรกของเรา หัวหมาน ตันเด หัวเดียวก็หัวเดียว ตัวเดียว มัน ต้องมีสักวัน แต้มเดียวคนละ ครับลุงโต ลุ้นกันยาวๆครับ น้ำมันเย็นอยู่ ถ้าน้ำร้อน ถูกอยู่ น้ำมันจะวิ่ง นี่บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลง ตอนเช้าๆเนาะ สดชื่นเลยแหละ บ้านนอกเรา น้ำก็ใสครับ ใสดี ต้องรอดูน้ำฝนแรกอ่ะ ยังไม่ฝนสักครั้งเลย ยามมุนลุยปุยอยู่เด้อมือแรง คำลงส่งตูเบาสาว คิดไว้ลงนา ผ้าปูต้องเป็นสีขาว มาลุ้นอันนี้หนึ่งครับ ได้มาอย่างน้อยก็ สะสมกันไปพี่น้อย สะสมกันไป มีปลาไหมตรงนี้ครับไป ก็ต้องมีลุ้นเนี่ย ได้ไม่ได้ ขอได้ลุ้นขอได้ใส่ โอ้เรือนี่ก็ เอาดี ติดดีติดดี มีหอดหอยถือ เอา ไม่เป็นไรแล้ว ครับ อีกหนึ่งหัวครับ ทรงที่เงียบแท้ ทรงทำไมเงียบแท้ เนี่ย ปลา เล็กลอดได้ เงียบกริบเลยฉัน เช้านี้ นี่พี่น้องนี่โอ้โห มีตะเพียนครับ เอาตะเพียนก่อน นี่ใสสวยเลย ตายแล้วครับ เช้านี้ รอดแห้วแล้ว อีกหนึ่งแต้ม ปลาตองครับ อีกหนึ่งแต้มครับ สองแต้มแล้ว ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ว โอ้ แจ๋วอยู่ ลมหนาว ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง คือบ่บุ สองแต้มเลยเด้อ ไปจ้า นี่บอ เงียบอีกแล้ว ลุ้นกันยาวๆครับ มีซ้ำนี่บอพี่น้อง อะไรมันขึ้นอยู่ มันหน่อยวะ เงียบกริบเงียบกริบ มีหมดคืนมีสองตัว ไม่มีเลยครับ อยู่ที่ไหนเนาะ ดังอ่อนเอ๋ย เงียบกริบครับพี่น้อง มีแต้มครับพี่น้อง ปลานกเขา นี่ ไซส์ก็6 เซนครับ 63จ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้มีปลาตองจ้า ตองตัวที่สอง แล้วนะ ลาบเหนียวเลยนะเนี่ย ลง หมดหรือยัง4-5 ตัวก็ ถือว่ารอดแห้วนะ รอดแห้วอยู่ ทำไม่ถูกเลยก็บ้าเลยแหละ <laughs> เงียบครับพี่น้อง ตะเคียนแลนมา ต่ำบ่ ถูก เราตะกรับน้อยๆ กำลัง หมดแล้วครับพี่น้อง เช้านี้ อีกหนึ่งหัวจ้า เงียบกริบจ้าพี่น้อง ผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง นะครับปลาตะเพียนปลานกเขาครับ ปลาตอง3ตัวนะครับเนี่ย นี่ครับ รอดแห้วครับพี่น้อง นะไม่เป็นไรครับ เป็นบางวันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอเดียวท่าวัดนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไป ทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับพี่นี้ขอบคุณครับ